หมอมีแนวทางการดูแลและป้องกัน การเกิดแผลเป็นนูนแล้วก็คีลอยด์จากการผ่าตัดมาฝากกันครับ โดยการป้องกันเนี่ยแนะนำหลังจากตัดไหม ทันทีหรือว่าภายใน สอง สัปดาห์หลังจากการตัดไหมเนี่ยสามารถทำเลเซอร์ไม่ว่าจะเป็น fractional laser หรือว่า picosecond laser หรือว่าเป็นกลุ่ม pulse dye laser จะช่วยลดการเกิดแผลเป็นนูนคีลอยด์ได้อย่าง ชัดเจนนะครับ อันนี้คือการป้องกัน ส่วนถ้าเกิด เป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมีการศึกษาพบว่าการใช้การรักษาไม่ว่าจะเป็น เลเซอร์เหมือนที่กล่าวไป picosecond laser Gold Toning Laser Pulse Dye Laser V-beam fractional laser ต่างๆเนี่ยก็จะช่วยในการดูแลรักษาแผลเป็นนูนคีลอยด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เนี่ยอาจจะใช้ร่วมกับการรักษาด้วยการฉีดยา การพ่นเย็น การใช้ทายา หรือว่าการแปะแผ่นซิลิโคนหรือว่า silicone gel sheet ก็จะช่วยเสริมการรักษา ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ของหมอเนี่ยจะเป็นเทคนิค Triple Laser Therapy ก็คือจะใช้เลเซอร์ Picosecond Laser Gold Toning Laser แล้วก็ fractional Laser และอาจจะมีการฉีดยาแล้วก็ทายาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละเลเซอร์เนี่ยก็จะเสริมฤทธิ์การออกฤทธิ์กันนะก็จะได้ผลดียิ่งขึ้น แผลเป็นเนี่ยแนะนำดูแลทุกหนึ่งเดือนนะครับ อาจจะตั้งแต่ ห้า ครั้งขึ้นไปขึ้นอยู่กับลักษณะแผลเป็น ดูแลให้ดีขึ้นได้แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงสามารถฝากคำถามไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ